สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกุลธิดาจันแก้วนะคะ ชื่อเล่นชื่อบอมค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวสาลินีจันแก้วค่ะ ชื่อเล่นแบมค่ะแบมสาลินีเพชรบ้านแพง
เป็นฝาแฝดกันเหรอลูก
เออ
เออ
เหมือนเราเป็น เขาเรียกอะไรนะ ฝาแฝดแห่งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เออ อันนี้พี่อยากให้ช่วยเล่าที่มาที่ไปสักนิดหนึ่ง เรามาอยู่ในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไงลูก
ค่ะ ที่มาอยู่ในวงนี้ได้เพราะว่าวันนั้นคุณน้าชวนไปฟังรำค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบไปกับคุณน้า แล้วคุณน้าก็บอกว่าอยากให้มาเป็นหมอลำ ลองไปสมัครดูไหม
เออ
แล้วทีนี้พ่อโจเดินออกไปหน้าเวที หนูก็เลยถามว่าพ่อรับสมัครศิลปินไหมคะ พ่อก็เลยบอกว่ารับอยู่เด้ล่ะลูก พ่อว่าอย่างนี้
อา
แล้วทีนี้น้าก็พาเข้าหลังเวทีวันนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไปสมัครกับพ่อ
อา เออ แล้ววันแรกที่เราไปสมัคร
ค่ะแล้ว
พ่อโจให้เราแสดงความสามารถพิเศษอะไรยังไงอะลูก
ก็ให้ร้องหมอลำให้ฟังค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้คำตอบอีกทีนึงนะ
อา
แล้วพ่อก็นัดไปอีกวันหนึ่งให้ไปลองร้องใส่บนเวที
อา
แล้วพ่อก็เลยบอกว่ารับค่ะ
อา
เราชอบร้องเพลงกันตั้งแต่เด็กๆทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ชอบร้องเพลง ชอบหมอลำมาตั้งแต่จำความได้ค่ะ
อา
คือซ้อมร้องคู่กันตลอด
จะดูจากยูทูบแล้วก็ฟัง
สมัยก่อนจะเป็น
ก็ร้อง
วี ซี ดี
อา
ค่ะก็
อันนี้ก็คือเรา หมายถึงว่าเราซ้อมกันเอง ไม่ได้มีคนสอน
ใช่ค่ะ
ใช่
ตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีที่บ้านหรือมีคุณพ่อคุณแม่หรือมีใครญาติๆสอนไหม
เออ
ไม่มีใครสอนค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนคุณยายเป็นหมอลำ แต่คุณยายไม่ได้สอน
อ๋ออัน
อยากเดินอยากเดินตามรอยคุณยายเหรอยังไง
ค่ะ แบบมันเป็นความชอบเองค่ะ ตั้งแต่เหมือนแบบว่ามันซึมซับมาตั้งแต่จำความได้ก็ได้ยินเสียงหมอลำมาแล้ว
อา
แล้วก็เลยแบบรู้สึก รู้สึกว่าทำไมเวลาฟังแล้วมันมีความสุข มันเหมือนมันเป็นจิตวิญญาณของเราประมาณนี้ค่ะ ก็เลยฝึกร้อง
อา อัน อันนี้หนูมาอยู่กับเพชรบ้านแพงนานยังอะคะลูก?
หนูมาประมาณกลางฤดูกาลที่แล้วค่ะ แต่ว่าคนนี้เพิ่งมาอยู่ฤดูกาลนี้
อ๋อปอมมาก่อน
อ๋ออ้าว เออ
แบมมาก่อนค่ะ แล้วหนูก็ตาม
อ๋อแบบมาก่อนตามมาทีหลัง
อ๋ออ้าวแล้วทำไมเราถึงได้มา มาทีหลังอะคะ?
คือตอนนั้นทำงานอยู่กรุงเทพ
สมัครคนเดียวค่ะ
อ๋อ วันนั้น วันนั้นที่ไปเจอพ่อโจเราไปคนเดียวก่อน
ตอนนั้นเขาทำงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ทำไมถึงไม่ยอมใจอ่อนมาแบบ
เขาเขาอยากมาจริงๆเขาอยากเป็นหมอลำมากกว่าหนูอีกนะคะ
คือหนูชอบ ชอบ สมัครมาหลายวงแล้วค่ะแต่ไม่เคยได้
อ๋อ เออ
คือโทรไปสมัครเขาก็จะบอกว่าเต็มแล้วค่ะ
อือ ๆ
ก็พอได้รับโอกาสก็เลย
ค่ะ
รีบมาเลย
ต้องมาให้ได้
เออ
ตอนแรกให้เขาลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านก่อนค่ะ แล้วทีนี้เขาก็เลยแบบพอวันหนึ่งเขาได้มาดูหนูเขาก็เลย
เออ
หนูก็เลยบอกว่าให้ลองมาออดิชั่นดู เขาก็เลยด้วยความที่เขาอยากมาอยู่แล้ว
อืม
เขาก็เลยมา
ก่อนหน้านี้น้อยใจไหมไปที่ไหนก็แบบเออโดนปฏิเสธอย่างเงี้
เออ
ไม่น้อยใจค่ะ
ย
คิดว่าสักวันหนึ่งมันต้องมีวันของเรา
อืม
จะทำให้เต็มที่ที่สุดก็สมัครมาเรื่อยๆค่ะ
อา
แล้วแปมตอบ เพื่อนบอกบอกแฝดเรายังไง
ไม่ค่ะ แบบเป็นคนไม่ค่อย ไม่ค่อยแสดงออก
เออ
แบบนี้ แต่ว่าเหมือน เหมือนจะรู้ใจกันค่ะ แค่มองตาก็แบบรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เออ
รู้แล้วว่าเราให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
เออ หน้าที่ของเราในวงเวลาขึ้นโชว์ เราทำอะไรกันยังไงบ้างอะลูก?
ก็จะมีร้องเพลงสปอนเซอร์ค่ะ แล้วก็โชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะ แล้วก็
อา
รำ ช่วงรำเรื่องก็จะมีเต้ยในฉาก
อา อา อัน อันนี้คือทำหน้าที่เหมือนกันทั้งคู่เลยหรือเปล่าคะ?
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้เต้นด้วยค่ะ
อา
มีความสุขไหมที่วันเนี้ยได้ทำงานด้วยกันทั้งคู่แล้ว
เออได้ดเออ
มีความสุขค่ะที่
เออ
ที่ได้มาทำตามสิ่งที่เราใฝ่ฝัน แล้วก็ได้เลี้ยงครอบครัวดูแลตายาย
เออ แล้วคุณตาคุณยายเป็นไงบ้างคะ?
ค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ
ตากับยายก็ดีใจค่ะ ดีใจดีใจที่
เออ
ม พวกหนูได้มาทำตามความฝัน ได้มาสานต่อความฝันของตัวเอง
เออ
ตากับยายก็ชอบ
แบบซึ้งซึ้งใจขนาดไหนที่วันหนึ่งที่เราฝันว่าพี่เนี่ยเราต้องมายืนข้างกันแล้ววันนี้มันเป็นจริงแล้ว
เออ
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ค่ะ แต่มันอยู่ในใจแบบ
จะ
เออ เออ จากวันแรกมาจนถึงวันนี้
เออ
เรารู้สึกยังไงบ้างกับแบบ เฮ้ย มัน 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 มันคือความจริงแล้วอะ หนู หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองยังไงบ้างอะ
เออ
อยาก อยากอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยเออ
อยากรู้ความในใจ
รู้สึกภูมิใจว่า ไม่คิดว่าวันหนึ่งเด็ก เด็กน้อยบ้านนอก สาวบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบ
ร้องไห้เลยไม่เป็นไร
อยู่แต่นาแต่สวนน่ะค่ะ
เออ
จะมามีคนรู้จัก มีคนรัก มีคนให้กำลังใจมากมายขนาดนี้ ได้รับโอกาสจากพ่อโจ แล้วก็แม่นุช คุณย่าสุภาพ แล้วก็พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็พี่ ๆ น้อง ๆ ทุกคนในวงก็น่ารัก ให้ความรักความอบอุ่นกับหนูมาตลอด
นอกจากฝันเราเป็นจริงแล้ววันเนี้ยคนที่อยู่ข้างเรามาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมายืนข้าง
ใช่ ก็มาด้วย
ความรู้สึกมันขนาดไหนมันดีกว่าเดิมขนาดไหน
ดีใจค่ะที่เห็นเขาได้มาทำงานที่เขาอยาก อยากจะทำมาตลอดทั้งชีวิต เขาพูดกับหนูมาตลอดว่าเขาอยากเป็นหมอลำ
วันนี้ทำสำเร็จทั้งคู่แล้ว
วันนี้วันนี้เขาสำเร็จแล้ว
เออ อะ พี่อยากถามหน่อย อยากบอกอะไรกับ
เอออย่าบอก
พ่อโจ ความรู้สึกอยากบอกอะไรกับพ่อโจตั้งแต่เราได้มาอยู่เพชรบ้านแพง
เออ
อยากจะขอบคุณนะคะ พ่อโจกับแม่นุช แล้วก็คุณย่าสุภาพ แล้วก็ทุกคนในวงเลยค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสสาวบ้านนอกคนนี้ได้มายืนบนเวทีที่แบบ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณที่เมตตาพวกหนูนะคะ หนู
แล้วก็
อยากจะบอกว่าหนูรักแล้วก็เคารพเทิดทูนทุกท่านมากเลยค่ะ
ขอบคุณแม่เอด้วยนะคะ
อะไร
ที่ดูแลพวกเราตลอดมา ให้โอกาส ให้ความรู้ แล้วก็
แม่ปิยพร
คอยอยู่เคียงข้างพวกหนูตลอดมาค่ะ
บอกเมื่อกี้แปมได้พูดความรู้สึกในใจไปหมดแล้วเราอยากจะพูดอะไรกับ
เออ เราอยากจะพูดอะไรบ้าง?
กับเขาบ้าง
ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ อยากให้สู้ไปด้วยกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปอย่างงี้ค่ะ มันคือความสุขที่สุดแล้วค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาวันนี้ประสบความสำเร็จด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
มันตื้นตันขนาดไหน
ที่สุดค่ะ ที่สุดในชีวิตแล้วที่ไม่คิดว่า จะมีวันนี้ แล้วเราก็จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปค่ะ
เออ อยากบอกอะไรซึ่งกันและกันไหมลูก
เออ
ณ วันนี้แล้ว
ก็สู้ ๆ ไปด้วยกันค่ะ ความสำเร็จมันไม่มีแค่นี้ เราจะก้าวไปให้มากกว่านี้ ให้สำเร็จยิ่งกว่านี้
วันนี้ถือว่ามีความสุขแล้ว ยังจำ moment วันที่เราทุกข์ที่สุดในชีวิตที่เราสองคนกอดคอกันร้องไห้มี moment นั้นไหม
ไม่ไม่เคยกอดคอกันร้องไห้ค่ะ
มี
แต่ว่า
แอบร้องไห้ได้ไหม
เหมือนจะเป็นแบบเวลา เวลาอยู่ต่อหน้ากันก็จะยิ้มให้กันค่ะ ให้กำลังใจดีกว่า
โอเคอะ
เคยทุกข์ด้วยกันมา
ถ้างั้นต้องให้ฝากช่องทางการติดตามกับแฟน
เออฝากละ
ๆ หน่อยลูก
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอฝาก ช่อง ช่องทางการติดตามก็มีช่องครูเอลำเพลิน Official นะคะ เป็นช่องที่พวกเราถ่ายประจำ แล้วก็มีช่อง YouTube ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากติดตามพวกเราบอมแบมสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ฝากหน่อยไหม หนูฝากหน่อยลูก ขอบ หรืออยากจะขอบคุณแฟนคลับอะไรยังไงลูก
ค่ะ ค่ะ หนูก็ฝากติดตามนะคะ พวกหนูได้ทางช่องครูเอลำเพลิน Official แล้วก็ช่องลำเพลิน Official ทุก ๆ ช่องเลยค่ะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ฝากติด ขอบคุณพ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อโจ แม่นุช คุณย่าสุภาพนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตา ขอบคุณแม่หวือนะคะ ครูเอ หรือว่าที่หนูเรียกว่าแม่หวือ แล้วก็แม่ปิยพรนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้โอกาสให้ความรักความเมตตาพวกหนูมาจนถึงวันนี้ ถ้าไม่มีทุกท่านก็ไม่มีหนูในวันนี้ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เออ ๆ ขอ ขอโชว์พลังเสียงให้พี่หน่อยลูก
เอาโชว์เพลงก่อน
ร้องหมอลำได้ไหมคะ
อะ ได้ ๆ หมอลำเลยลูกอะ
ก่อนพอแล้ว
อะ ใคร คนนี้ก่อนเลยอะ
ละสิบนิ้ววันธนาวายรายงานตัวเด้อน้องไม่ ละพวกพี่น้องคงสงสัยผู้อยู่ไกลหรือนาสิจ้าตาอันบอกเพิ่นไป ละหนูเพิ่งมารับใส่เป็นน้องใหม่ในวงการ มีหลักฐานภูมิลำเนาอยู่ต่อแดนมีสารไต ละคุณผู้ฟังให้จำไว้ใครเคยไปบ้านน้องอยู่ศรีสะเกษนอทินกำบุรีรัมย์ไปบุญอีสานใต้เขตเขมร
ละบอกจากใจเด้อเน้นๆนั่นหากแม่นเนาะความจริง ลูกผู้หญิงตาดำดำดอกเที่ยวลำเนาะหาหลวง ละมานำกันพี่น้องสองคนเนาะแปดคู่ศรีสะเกษเนาะบอนบ้านขอเชิญท่านไปแวะยาม ละไปแวะกินข้าวน้ำตังลึงแกนเด้อแฟนจ้า ลามีเวลาให้ไปแวะยองยามนอถามเยี่ยม ลาดนางสิเตรียมของตอนไว้ตามมีคือบ้านเพิ่น เดินใจความมอบให้แฟนๆได้หูเหตุการณ์ ลาเคยได้ฟังบ่นอทานเวลาผ่านบ่ทันดน ลาดันดนไปหลายเวทีกะบ่สมนอหวังซ้ำลาหันมาลำน้ำสาวหน่อยวงลำเพลินเตยสะเดิดมาแจ้งเกิดเด้อพี่น้องให้เชียร์ไว้ซอยแน่เด้อ ลาอย่าเฝ้าปล่อยให้น้องเกิดกลางทงนอลงทาง ลาเนื้อผู้หวังดอกน้ำแฟน นับคะแนนให้แฟนช่วย ลาถึงบ่สวยก็ใจต่างสองสาวลูกกำพร้าออกมา ลำแฟนไก่ไก่ให้เชียร์ซอย ลาเป็นแรงใจน้องผู้น้อย ให้ได้ กองทั่วทินไทยใส่ลังเลิงโอ้ โอ้ โอ้ยละนา